ผมเป็นครูครับ จริงๆก็เพิ่งเป็นได้สักพัก บางคนตั้งใจแน่วแน่เพื่อมาเป็นครู บางคนก็มีเหตุผลอื่นๆ ส่วนตัวผมเองยังคงสงสัยในเหตุผล การเป็นครูคงไม่ยาก เพียงแค่สอนตามที่เราเรียนมา ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละ จนเมื่อผมไปสะดุดกับประโยคหนึ่ง ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าหน้าที่จริงๆของครูคืออะไรบ้าง มันคือสิ่งเดียวกับที่ครูพาผมทำตอนเด็กๆ ครูทำให้ผมเข้าใจว่า วิธีสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดีนั้นทำกันอย่างไร ผู้ที่เป็นครูจะต้องถือเป็นหน้าที่อันดับแรกที่จะต้องให้การศึกษา คืออบรมสั่งสอนอนุชนให้ได้ผลแท้จริง ทั้งในด้านวิชาความรู้ทั้งในด้านจิตใจและความประพฤติ ทั้งต้องคิดว่างานที่แต่ละคนกำลังทำอยู่นี้คือความเป็นความตายของประเทศ เพราะอนุชนที่มีความรู้ความดีเท่านั้นที่จะรักษาชาติบ้านเมืองไว้ได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช